You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ฮัลโหล ขอขอบคุณเพจผู้แปลเพจพายฟอรี่ถ้าว่างก็ขยันด้วยนะคะ ถุย ยกเข้าไปอย่าให้ผิดละต้องให้นางสารเลวเสวียเสวียกินเข้าไป ถ้านางนี่ถูกทำลายความบริสุทธิ์ก็จำเป็นต้องแต่งเข้าตระกูลหลิง ถึงเวลานั้นฉันค่อยจัดการแก ดูเหมือนคุณหนูหลิงอิงจะอารมณ์ไม่น้อยนะ ดูเหมือนคุณหนูหลิงอิงจะอารมณ์ดีไม่น้อยเลยนะ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ หานจุ้ยคุณมาอยู่ที่นี่ได้ไง นี่เขาเหรอ พอมองดีๆ แล้วเขาหล่อจังเลยหล่อไม่แพ้พี่ชายฉันเลย วันนี้ผมไม่ค่อยอยากอาหาร แล้วทำไมคุณหนูหลิงอิงถึงไม่ไปทานข้าวเลย ไม่เห็นต้องเรียกแบบห่างเหินแบบนั้นเลย เรียกฉันเสี่ยวอิงก็พอแล้ว หรือเป็นเพราะฉันคุณถึงไม่อยากอาหารเหรอ หรือว่าเขาจะชอบฉัน เขาเดินเข้ามาแล้ว ทำไงดี หานจวิน คุณเข้ามาใกล้ฉันขนาดนี้ทำไม ตึกตัก เสี่ยวอิงคิดว่าไงล่ะ <laughs> ภารกิจลุล่วง ลูกบุญธรรมของตระกูลเสวียความสามารถไม่ธรรมดาดีนี่ เรื่องราวยิ่งน่าสนใจขึ้นแล้วสิ เสวียเสวียเธอจะรับมือไหวไหมนะ พี่สาว หนูแอบตามพี่มาพี่คงไม่โกรธใช่ไหมคะ ได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อ ฉันอยากไปไหนก็ได้ทั้งนั้น ถ้าอยากจะมาให้ได้ พี่ก็จนปัญญาแล้วนี่ รบกวนทุกท่านด้วยนะคะ ฉันไม่ยอมทนยกนายน้อยหลิงให้แกหรอกยะ เสวียโหรคนนี้ทำไมถึงทำตัวเป็นเงาตามติดไปทุกที่เลยนะ ไม่ทักทายก่อนเข้ามานั่งเลย ทำไมลูกบุญธรรมของตระกูลเสวียถึงได้ไร้การอบรม ถึงได้รับการอบรมสั่งสอนขนาดนี้ หนูขอโทษคุณยายหลิงจริงๆนะคะ หนูเองไม่ได้คิดทบทวนให้ดีๆ หนูเป็นน้องสาวของพี่เสวียเสวีย ชื่อเสวียโหรค่ะ เย่เท่านี่ พอฉันมาก็แต่หาเรื่องฉันอยู่ได้ เซียวเสวียเห็นแก่หนูพวกเราถึงได้ให้เธอเข้ามา ขอบคุณค่ะ หนูไม่คิดเลยว่าเสี่ยวโหรจะอยากมาเป็นแขกขนาดนี้ ขอบคุณคุณยายหลิง พี่สาวต่อไปหนูจะระวังค่ะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนนายน้อยหลิง ถ้าไม่ใช่เพื่อนนายน้อยหลิง ฉันคงไม่ทนนางพวกนี้หรอก แผนใกล้ลุล่วงแล้ว ขอแค่สเวียเสวียดื่มซุปที่ใส่ยาไว้ สเวียเสวียก็จะกลายเป็นของฉัน บทผู้ชายเฉยละบัดนี้ ขอบคุณค่ะ คุณหนูสเวียเสวียแสนดีขนาดนี้ตระกูลนี้กลับทำให้ฉันทำเรื่องไร้มโนธรรม ฉันรับไม่ได้กับการกระทำของตัวเอง สัน ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ คุณหนูสเวีย ระวังหน่อยสิ เรื่องแค่นี้ยังทำได้ไม่ดี ถ้าเกิดซุปลวกใส่คุณหนูสเวียจะทำยังไงฮะ รีบใส่หัวไปซะ พวกไรค่ะ ยานั่นเป็นยาคุณภาพสูงที่ฉันหามายากเย็นเชียวนะ ถ้าทำให้แผนการของอาเฉินถูกทำลาย คอยดูเลยว่าฉันจะจัดการแกยังไง เรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรค่ะ เรื่องแค่นี้ แต่ยายเฒ่าตระกูลหลิงกลับโมโหเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โต หรือว่าพวกเขามีแผนการบางอย่าง จ้อง ดูเหมือนซุปถ้วยนั้นเข้มข้นกว่า เข้มข้นดูเหมือนซุปถ้วยนั้นเข้มข้นกว่า สเวียเสวียมันเป็นใครกัน มีสิทธิ์อะไรถึงได้กินซุปราคาแพงขนาดนั้น พี่สาวพี่ชอบนายน้อยหลิงเฉินใช่ไหม ถึงได้ทิ้งหนู แล้วมาเป็นแขกที่บ้านตระกูลหลิงนะ หรือว่าเพื่อนธรรมดาเป็นแขกไม่ได้เหรอจ๊ะ ถ้าเป็นแค่เพื่อนทำไมซุปที่นายน้อยหลิงให้พี่สาวถึงได้ดูพิเศษจังล่ะคะ เสี่ยวโหรดูรู้สึกอิจฉาจัง ฮึพิเศษนักไม่ใช่เหรอ ฉันจะไม่ยอมให้แกได้ดื่มซุปถ้วยนี้หรอก <coughs> แค่ซุปถ้วยหนึ่งเอง มีอะไรน่าอิจฉากัน เสี่ยวโหรก็เป็นเพื่อนของหลิงเฉินเหมือนกัน ถ้าอยากดื่มก็ดื่มเถอะ พี่ดื่มถ้วยไหนก็ได้ ลื่น พี่สาวแสนดีกับหนูขนาดนี้ หนูจะแย่งของของพี่ได้ยังไงล่ะ อย่าปลุกเซ็กในถ้วยของสเวียเสวีย สเวียโหรคนนี้ทำงานใหญ่ไม่รอด แต่พอให้ทำลายที่หนึ่งเชียวละ เธอก็เป็นน้องของพี่นี่นะ พี่ก็ต้องดูแลเธอสิ ชาติก่อนก็เพราะซุปถ้วยนี้ที่ทำให้ฉันเสียตัวให้หลิงเฉิน ฉันยกโอกาสดีๆให้น้องสาวที่แสนน่ารักได้ซะแล้ว ขอบคุณค่ะพี่สาว แบบนี้หนูยิ่งเอาแต่ใจไม่ได้ <laughs> ก็แค่ซุปถ้วยหนึ่ง ฉันเอาของฉันให้ก็ได้นี่นะ เสี่ยวโรเก่งที่สุดเลยเริ่มรู้มารยาทแล้ว มันเยาะเย้ยฉันต่อหน้าคนอื่น ทนไว้ ฉันต้องอดทน ดื่มแล้วก็ดี คราวนี้ฉันขอสเวียเสวียแต่งงานได้แล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมา ฉันมาแล้วเสี่ยวเสวีย ทุกท่านทานกันอร่อยไหม นึกไม่ถึงเลยว่ายินนี่ก็อยู่ด้วย เข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไง หรือว่าสเวียเสวียจะรู้อะไรเข้าแล้ว สเวียโรเป็นน้องสาวของฉันที่หานจุ้นเพื่อนของฉัน อดีตเพื่อนร่วมงานตอนนี้เป็นศัตรู เสี่ยวโร เธอนึกไม่ถึงนะสิว่าจะมีวันนี้ ยินดีที่ได้พบ สวัสดี ลุก อาเฉินหลานพาคุณหนูทั้งสองไปเดินชมรอบๆบ้านเถอะย่ากับแม่ของหลานจะออกไปทำธุระได้ครับเป็นไปตามแผน ตระกูลหลิงเขาทำอะไรกันอาโยเตรียมรถไว้ให้พร้อมออกเดินทางทุกมื้อจะไปเดี๋ยวนี้ครับ เสวียเอ๋อห้องหนังสือของตระกูลหลิงมีหนังสือโบราณที่คุณปู่เก็บไว้ฉันพาเธอไปดูได้ไหม ตาในแสดงละครแล้วรับทราบ คงไม่ใช่ของปลอมอีกนะ คุณฮานพูดเป็นเล่นไป ทำตัวไม่ถูกบัดซบฮาจวิน รกหูรกตาโคตรเลย พูดแบบนี้ได้ยังไงกันตระกูลหลิงมีประวัติอันยาวนานจะมีของปลอมได้ยังไงล่ะ <laughs> ไม่พูดเรื่องนี้แล้วเราขึ้นไปกันเถอะ คิดถูกจริงๆที่พานายมาด้วยตั้งใจทำต่อไปคอยดูเลยว่าฉันจะจัดการยังไง อีกไม่นานสเวเออก็จะกลายเป็นคนของ อีกไม่นานสเวเออก็จะกลายเป็นคนของฉันเมื่อนั้นไม่ว่าเธอคิดหนีไปไหนก็ไม่พ้นเงื้อมมือของฉัน นายน้อยหลิงแอบดูพี่สาวอีกแล้ว มองผิดแล้วว่าแต่คุณหนูสเวียโรมีธุระอะไร นายน้อยหลิงช่วยเอาหนังสือเล่มนั้นให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันเอื้อมไม่ถึงอ่ะ ยิ้ม เล่มนี้เหรอ มองดูดีๆสเวียโรก็หน้าตาดี ถือว่าพอสวยอยู่ ถ้าฉันได้สเวียเสวียแล้วบางทีนอนกับสเวียโรด้วยอีกคนก็ไม่เลวนะ ขอแค่เป็นสิ่งที่ฉันอยากได้ ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนกล้าปฏิเสธฉันทำไมอ้อมกอดของนายน้อยหลิงถึงได้อบอุ่นแบบนี้นะฉันไม่เคยอยาก ฉันไม่อยากจากอ้อมกอดนี้ไปเลย ขอบคุณพี่หลิงเฉินพี่หลิงเฉินใจดีที่สุด ปัง นี่ผู้หญิงคนนี้มันใครอีก เอ๊ะ เก็บมือ ฉันเป็นน้องสาวของสเวียเสวียสเวียโร ฉันไม่ได้จะทำให้คุณหนูหลิงไม่พอใจนะคะ ผู้บริสุทธิ์ คนสกุลสเวียเหรอสกุลสเวียมีลูกสาวหน้าไม่อายว่าไม่อีกคนตั้งแต่เมื่อไรความสามารถในการอ่อยผู้ชายไม่น้อยหน้าไปกว่าสเวียเสวียเลยนะ เซียวอิงถ้าพูดได้สาระอะไรของเธอเธอต้องมาสำนึกผิดในห้องไม่ใช่เหรอ ฉัน ให้ตายสิถ้าไม่ใช่เพื่อแผนการของพี่ชายแล้วก็ฉันก็คงไม่ทนนางเด็กที่มาอ่อยพี่ชายของฉันนะ ช่างเถอะเอามากับฉัน น้องสาวคนนี้นับวันยิ่งไม่เชื่อฟังดูเหมือนที่ตบไปสองครั้งก็คงไม่ช่วยอะไรเลยสินะ ถุย พี่ชายน้องสาวอะไรนะ ลูกแท้ๆก็ไม่ใช่ ดูเหมือนว่าหลิงอิงจะมีแผนอะไรแน่ๆยิ้มเย็น ความสัมพันธ์ของตระกูลหลิงซับซ้อนเหลือเกิน แถมได้ดูละครอีกด้วย ไม่ขาดทุนจริงๆที่มา เซียวโร เธอแอบชอบหลิงเฉินเหรอ พี่พูดแบบนี้ได้ไงคะ พี่สาว ใครๆก็รู้ว่าคนที่นายน้อยหลิงเฉินชอบ คือพี่ต่างหากล่ะ <coughs> ไม่เถียงไม่เถียงเพราะนายท่านของฉันก็สวยจริงๆเลย พี่ถามว่าเธอคิดยังไงต่างหาก ฉันเป็นพี่ เธอเป็นน้อง ถ้าน้องชอบพี่ย่อมถอยให้ พี่พูดอะไรล่ะ หนูรู้ฐานะของตัวเองดี จะกล้าไปชอบคนที่มีฐานะสูงกว่าได้ยังไงกัน หรือว่าฉันกับหลิงเฉินมีท่าทีที่สนิทสนมกัน เสวียเสวียเลยโกรธมันจะยอมให้ฉันได้ยังไง ต้องมีแผนอะไรแน่ๆ เสี่ยวโรพี่ไม่อยากพูดอ้อมไปอ้อมมากับเธอ ตอนนี้เป็นโอกาสดีถ้าเธอชอบหลิงเฉิน ฉันในฐานะที่เป็นพี่สาวย่อมคิดหาวิธีให้กับพวกเธอให้สมหวัง ขอแค่เธอจะไม่มา นั่งเสียใจภายหลัง เสียใจภายหลังเหรอ จะเสียใจได้ไงตระกูลหลิงมีประวัติมาช้านาน ถือได้ว่าเป็นตระกูลชั้นสูงเลยทีเดียว เมื่อกี้ตอนขึ้นบันไดตลอดทางเต็มไปด้วยผลงานชิ้นโบราณ ทำให้พอมองออกว่าภายในตระกูลหลิงร่ำรวยแค่ไหน ขอแค่ได้แต่งเข้าตระกูลหลิง อย่างน้อยครึ่งชีวิตก็ยังรับประกันได้ว่ามีแต่เสื้อผ้าและของกินให้ สิ่งล่อใจพวกนี้ใครจะทนไหว เหมือนว่าเสี่ยวโรจะเห็นด้วยนะ แน่นอนนายน้อยหลิง perfect ขนาดนี้หนูจะไม่ชอบได้ไงล่ะ โอ้ยวันนี้เสียงแข็งมาก พยักหน้า อย่าปลุกเซ็กใส่ลงไปในกาแฟ เข้าปากปุ๊บละลายปั๊บ ตรวจยังไงก็ตรวจไม่พบ มอง อะไรตรวจยังไงก็ตรวจไม่พบ ของแบบนี้แพงใช่เล่นเลยนะ หมายความว่าไง หมุนตัว เฮ้เฮ้ของนั่นเป็นของนำเข้าเชียวนะ แพงโคตร อย่างน้อยก็ชดใช้คืนบ้างสิ แก้ปัญหาเองนะจ๊ะ ตอนนี้ฉันจนมากนะบอกให้ เธอชนะนายท่านจะได้ฉันมา ต้องเลี้ยงดูฉันสิถึงจะถูก เด็กดีไปหาคุณนายรวยๆเลี้ยงเอานะ ทุยทุยฉันก็มีคุณธรรมนะ คุณธรรมเหรอ ของแบบนี้นายมีด้วยเหรอ เธอไม่ชอบหลิงเฉิน เลยไม่จำเป็นต้องโกหกฉัน เธอคงเห็นฉันเป็นเครื่องมือในการสลัดหลุดจากหลิงเฉิน รอให้ฉันแต่งเข้าตระกูลหลิงก่อนเถอะ ไม่แน่ว่าฐานะอาจจะสูงกว่าเธอสิ ถึงเวลานั้นฉันจะคอยเยาะเย้ยก็ไม่สาย เสวียเอ๋อ เมื่อกี้ฉันอบรมสิง เฮ้ย เสวียเอ๋อเมื่อกี้ฉันอบรมหลิงอิงแล้วเธอคงไม่โกรธแล้วใช่ไหม ฮึหลิงเฉินดีกับเสวียเสวียดีเหลือเกินนะใครกันแน่ที่จะมานั่งเสียใจทีหลัง พลิก วันนี้ฉันมาในฐานะแขกแต่ทำให้คุณหนูหลิงอิงไม่พอใจไปมากแล้วไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ปกติเสี่ยวอิงก็ดื้ออยู่แล้วโดนอบรมถือเป็นเรื่องที่สมควรใส่นะ ไม่ได้การฉันพลาดโอกาสนี้ไปไม่ได้แปลกจังทำไมรู้สึกร้อนล่ะ ละครสนุกกำลังจะเริ่มแล้ว ไปกันเถอะอายุไม่รอแล้วไปรับคนกัน พระเอกออกโรงแล้ว ไอ้เสียงแข็ง โอ้ยคนบ้าอะไรเสียงแข็งแข็ง สเวียเออไม่สบายตรงไหนไหม ดูจากฤทธิ์ยาคงอีกไม่นานแต่ทำไมสเวียเสวียถึงไม่ตอบสนองเลยล่ะ พอนายพูดแบบนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่นะ บัง ข้างๆนี้มีห้องนอนสำหรับแขกถ้ารู้สึกไม่สบายฉันพยุงเธอไปพักผ่อนเอง หลบ ไม่ต้องก็ได้ฉันไปเอง ระวังนะเสวียเอ๋อฉันกลัวเธอจะล้ม ตอนนี้ยังมาเสแสร้งเป็นคนหนูสูงสักอยู่อีกคงจะทนไม่ไหวแล้วสินะ อีกเดี๋ยวตอนอยู่บนเตียงก็ให้ฉันได้สั่งสอนคุณหนูผู้สูงส่งอย่างเธอดีๆก็แล้วกัน พี่สาวพี่เป็นอะไรไปไม่สบายเหรอ สงสัยตา นิดหน่อย พอดีเลยเมื่อกี้หนูไปชงกาแฟมาให้พวกพี่ดื่มของร้อนหน่อยไหมคะอาจจะสบายตัวขึ้น ขอบคุณน้องสาวที่เป็นห่วงสเวียโรจอมขัดขวางแผนการแต่กาแฟนี่หอมจังชงได้ดี ทำไมจู่ๆถึงร้อนวูบวาบเลย วัง หายใจเร็ว ประคอง ไม่ว่าอย่างไงก็ขอบคุณพี่สาวจริงๆนะคะไม่ต้องเกรงใจห้องอยู่ข้างๆนี้เอง ถ้าได้แต่งเข้าตระกูลหลิงจริงๆหนูจะตอบแทนพี่อย่างดีเลยนะ รอฉันได้แต่งเข้าตระกูลหลิงค่อยมาตอบแทนอย่างงามตอนนี้ฉันจะปล่อยให้แกได้พักหายใจก่อน โอ้ยเธอสิจะโดนแก้แค้นนะสเวียโร ไม่เป็นไรขอแค่เธอไม่มานั่งเสียใจภายหลัง เสียใจภายหลังเราจะเป็นไปได้ยังไง ใคร ในที่สุดนายน้อยหลิงก็จะกลายเป็นของฉัน กระพริบ สั่น นายคิดว่าเขาสองคนเหมาะสมกันไหม มองไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วความรักของพวกเขาคือการกำจัดอันตรายแก่ปวงชน หันหายใจ ไม่แยแส ฉันชักจะเริ่มสงสัยแล้วนะว่าเธออาจเคยฝึกฝนวิชาอยู่ในภูเขาลึกแล้วจงใจแกล้ง ฉันเริ่มสงสัยแล้วนะว่าเธออาจจะเคยฝึกฝนวิชาอยู่ในภูเขาลึกแล้วจงใจแปลงร่างเป็นผู้หญิง เงียบสงบมากๆเลยล่ะ หรือฉันควรจะมีปฏิกิริยาเวลาได้ยินเสียงพวกเขาเหรอ ต้องขอบคุณสเวียโรแล้วนะชาติก่อนฉันถึงได้ฟังมามาก เธอจะทำอะไรกันแน่ หรือแค่หวังเพื่อให้พวกเขาสองคนได้กลิ้งผ้าปูเตียงเหรอ ฉันไม่ได้ว่างจัดขนาดนั้นนะ เนื่องด้วยชาตินี้ตระกูลหลิงยังคงไม่ซื่อสัตย์และวางยาในซุปยาปลุกเสก จึงต้องให้พวกเขาได้รับความเจ็บปวด ไปกันเถอะไปชมละคร แต่จบแบบค้างคาแบบละครไทย
เออ อืมเก็บดูจันทำไม โอเค